สวัสดีค่ะ หลังจาก อ่าพี่ธานกลับเรียบร้อยนะคะดีเดย์ก็มาตัดหญ้าต่อนะคะ ตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ หลังบ้านส่วนนี้นะคะพี่ธานก็จะช่วยค่าน้ำมันนะคะ ให้ดีเดย์ตัดนะคะ เพราะว่างูที่เจ้าเหมียวเมียวจับได้ก็ด้านหลังบ้านนี่แหละค่ะ เอฟ ซี นะคะ แก้วมังกรเรานะคะ เพราะว่ามันจะมองทะลุไปถึงทุ่งนานะคะด้านหลังก็จะมีทุ่งนานะคะ เดี๋ยวอันนี้คือ before เนาะนะคะ ถ้าเกิดตัดเสร็จเมื่อไหร่เอลเอลจะอัปเดตอีกทีนะคะ ว่ามันจะโล่งขนาดไหนนะคะ เหมือนอ่าทุ่งทะเลทรายไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ป่าชายเลนเนาะป่าชายเลนนะคะ อ่ะ ท้องฟ้ายามแลงนะคะ ที่บ้านเรา อ่า บ้านเราโล่งเลยค่ะ ตอนนี้ อยู่กับธรรมชาติโอ้ยหอมกลิ่นหญ้านะคะ เวลาโดนตัดเนาะนะคะหญ้าจะหอมมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี น่าจะไม่มีฝนแล้ว ตอนนี้น่าจะมีแต่ความหนาวนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่คงจะไม่เท่าที่กกอกนะคะกกอกกกตูม ถ้าออกภาษาปุ๊บจะหนาวกว่านี้นะคะ หนาวมากค่ะนะคะ ถ้าภาษาอีสานเออมาเริ่มตวนผู้นะเริ่มตวนผู้นะคะ <coughs> ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปดู นี่ดี ตัดลงไปข้างล่างแล้วเราไปดูกันค่ะ ร่องนี้คือพี่ธานตัดไว้ตั้งแต่วันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาตัดเพิ่มนะ ก็ได้ตัดต้นยูคาขึ้นไปแล้วสองต้นนะ <laughs> ข้างล่างจะเป็นทุ่งทุ่งทุ่งนานะคะ ท่านผู้ชม อ่า เวลาโน่นนี่นั่นก็จะได้มองเห็นไกลๆเนาะนะคะ ที่สำคัญก็เรื่องงูนี่แหละค่ะนะคะ งูเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ อู้ยาง อันนี้ยางสองมีดนะคะเนี่ย สองมีด โอ้ข้าวยังไม่เกี่ยวเลย นี่คือร่องน้ำที่น้องมุกตาเล่นแต่ก่อนนะคะ แต่ตอนที่ทำคลิปว่ามาตีน้องน้องเล่นน้ำเนาะนะคะ ตัดหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี โล่งหมดเลยนะคะ อืม อ่ารวงข้าว ทุ่งรวงข้าว ข้าวออกหมากแล้วค่ะ เอฟ ซี ว้าวยังไม่เกี่ยวค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านยังไม่เกี่ยวนะคะ ยังไม่เกี่ยวข้าวเลย อันนี้ก็เป็นญาติ อ่าของพี่สาวพี่ทานนะคะ เพื่อก็ทำนาไว้เหมือนกันตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะป่าอ้อยป่าอ้อยหมดเลย ตรงนู้นนะคะ ป่าอ้อยนะคะ อ่ะ เป็นอ้อยค่ะนะคะ อ่า นี่นะคะ โอ้ยเด็กๆวิ่งตามแม่มาเลย ตอนนี้ วันนี้ คุณเตี้ยเข้ารอบนะคะ ไม่ได้กรีดยางค่ะไม่ได้กรีดนะคะ วันนี้นะคะ ก็มีแต่ครอบครัวเรานะคะ อยู่เนาะนะคะ เพื่อนก็เลย ซื้อน้ำมันมาให้เรานะคะ ให้ดีเดตัดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มตัดแล้วค่ะนะคะ ตัดเสร็จหลังบ้านเนาะ พรุ่งนี้ถึงจะมากรีดยางนะคะ คืนนี้ก็พักค่ะนะคะ ตอนนี้ ต้องรีบกลับไปหาน้องก่อนนะคะ อ่า เฮ้ยรถใครเอ่ย รถใครมาจอดที่หน้าบ้านเรา เอฟ ซี เห็นไหมคะ รถใคร ใครมาทำอะไรตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ รถใครเนาะ นะคะ ไป รถใครเอ่ยนะคะ ใครมาทำอะไร มาจอดอะไรตรงนี้นะ หรือจะมานวดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าซอยด้านข้างนะคะฝั่งข้างสวนยางพิธานด้านโน้นนะคะ ก็จะมี หมอนวดนะคะ นวดนวดนวดตัวนี่แหละค่ะนะคะเป็นชายแก่เนาะนะคะ นวดนะคะ อ่าไอ้เจ้าเหมียว ไปตั้งตามแม่มาเลย เหมียวเห็นแม่แล้วค่ะเหมียวเห็นแม่แล้วค่ะ เอฟ ซี เหมียวเห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้วเห็นแม่แล้ว ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย เอาไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาหาแม่เลยไม่ต้องมา มาแล้วนะคะรู้แล้วว่าแม่ไปไหนโอ้ยนอ ติดคักติดเนี่ย อืม จ้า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  ไปหาพี่มุกตาไป ไปกลับบ้านลูกไป ไปกลับบ้านเร็วๆ กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ ต้นฟอนอย่าหยอกน้องสิ ยิ่งอ่าตัดหญ้าโล่งเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี นะคะน้องหมาน้องแมวก็วิ่งเล่นกันแบบโอ้ยนะคะ ดัน ไอ้ยะ เนี่ยหยอกน้องแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ร้อนเลย <laughs> ไปน้อง ไม่ฟังแม่ละ <laughs> อุนะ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  อ้าอย่าทำลูกค่อยอย่าทำลูกค่อยไอ้ยะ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 เอานอนนี่เอา โอ้โหเหมียวเก่งมากค่ะนะคะ สุดท้ายเหมียวขึ้นมาต้นไม้นะคะ จบค่ะนะคะ ขึ้นมาต้นกล้วยนะคะก็จบแล้วค่ะ จอนฟอนจบเรียบร้อย อ่า หยุดเลยเหมียวสู้ๆลูกอ้าอย่าล่วงนะเหมียวอย่าล่วง อย่าแกล้งน้องดิ เออ เดี๋ยวถ้าดีเดตัดเสร็จยังไงนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีเนาะนะคะสำหรับตัดหญ้านะคะหลังบ้านของเราเองนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ย ก็ หลายแถวอยู่ใน เอฟ ซี เอ้ยพุ่นนะจังหวัดพุ่นนะ นู่นเลยนะคะ แกก็เห็นคลิปวันนั้นนะคะ ที่เห็นงูมาบ้านเราเนาะแกก็เป็นห่วงไอ้ตัวเล็กนะคะ ก็เลยอยากให้เราตัดเหมือนกันค่ะให้เราตัดกันช่วยกันก่อนนะคะ ว่าวันนั้นงูมานะคะ งูมาที่บ้านบ่อยมากเลยค่ะ เพราะหญ้ามันเยอะเนาะนะคะ มันรกนะคะ ถ้าตัดฤดูนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะอ้าวน้องไม่ได้กลับบ้านแล้วพอแล้วอย่ากวนน้อง ตายลูกคอยเอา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  กวนน้องจริงๆนะเด็กพวกนี้เนี่ย อิจฉากัน หมาแมวยังอิจฉากันเลยเนาะ ไปไปให้น้องมาหาแม่เร็วๆไปเมียวไปกับเมียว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 กับบ้านเมียว เมียวเมียวเมียว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แต่เราก็ยังทำงานก่อนเนาะนะคะทำงาน ให้มันมืดมันค่ำนะคะเขากินข้าวกันนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะคะ เอฟ ซี นะคะ เกี่ยวกับการตัดหญ้าของเราเนาะนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนทั้งวันเลยค่ะนะคะ ตัดหญ้าช่วยกันนะคะ กับพี่ทานนะคะ ตอนนี้ก็บ้านโล่งเลยค่ะ มองทะลุปรุโปร่งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปตรงไหนก็ปลอดภัยค่ะทีนี้ เดินกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะมีงูหรืออะไรถึงถึงแม้จะมีแล้วก็ปลอดภัยเนาะนะคะ บ้านโล่งนะคะ เฮ้ย ให้มุกตาเงียบ ไม่ใช่หลับหรอบ่ อืม นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอบพระคุณค่ะ